เช็คระยะสำคัญแค่ไหนคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ วันนี้allRide ของเราจะมาตอบคำถามที่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะมีข้อสงสัยกันในเรื่องของการเช็คระยะนะครับ ผมว่ามันสำคัญขนาดไหนนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับเราจะมีทั้งหมดด้วยกัน 2 รุ่นด้วยกันก็คือตัว X 300 และ V 200 นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัว X 300 ก่อนดีกว่านะครับผมขอเกริ่นก่อนนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเช็คระยะนะครับผมเป็นการรักษา warranty ของตัวเครื่องยนต์เอาไว้นะครับ warranty เครื่องยนต์เนี่ยเราจะได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราออกรถมาเลยนะครับก็คือตัว 3 ปีหรือว่า 30,000 กิโลเมตรนั่นเองนะครับเราจะต้องเข้ามาเช็คระยะทุกครั้งนะครับผมเพื่อเป็นการรักษา warranty ของเราเอาไว้นะครับผมแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ด้วยนะครับโดยการเช็คระยะครั้งแรกของตัว X 300นะครับก็จะเป็น 1,000 กิโลซึ่งเป็นระยะที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะต้องเข้ามาเช็คทำไม 1,000 กิโลเมตรแรกถึงเป็นระยะที่สำคัญ นั่นก็เพราะว่าเป็นการรักษา warranty ของตัวเครื่องยนต์ และเป็นการเคลียร์ตะกอนที่ตกค้างจากการผลิตนั่นเองครับ โดยในระยะ 1,000 กิโลเมตรแรกนะครับผมสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนเลยก็จะมีน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้าย แหวนรองเฟืองท้าย แหวนรองน้ำมันเครื่อง และไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ โดยตัว X 300นะครับเราจะมีการเช็คระยะทุกๆ 4,000 กิโลนะครับก็ให้จะเป็นง่ายเพื่อนๆก็นับไปทุกๆ 4,000 นะครับผมกิโลเมตรแรกก็จะเป็น 1,000 กิโล ต่อไปก็เป็น 4,000 8,000 แล้วก็ 12,000 นะครับโดยในทุกระยะนะครับสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนเลยก็คือจะเป็นน้ำมันเครื่องนั่นเองครับส่วนการเช็คระยะใหญ่นะครับเราจะเช็คทุกๆ 12,000 กิโลนะครับก็จะเป็น 12,000 กิโล 24,000 นั่นเองแล้วก็ 36,000 นะครับอันนี้ก็จะเป็นระยะใหญ่เรียกง่ายว่าเพื่อนๆก็บวกไป 12,000 กิโลนะครับอันนี้ก็จะเป็นระยะที่เพื่อนๆจะต้องเช็คใหญ่นั่นเองนะครับผมส่วนสิ่งที่จะต้องเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมจากรายการที่ต้องเช็คปกติก็จะมีชุดตุ้มน้ำหนักนะครับสายพานและก็ยางกันกระแทกนั่นเองนะครับในรุ่นถัดมานะครับก็จะเป็นตัว V 200 นั่นเองนะครับผมซึ่ง V 200 เนี่ยจะมีข้อแตกต่างกับตัว X 300 อยู่ตรงที่จากรอบแรกเป็น 500 แล้วนะครับต่อมาก็จะเป็น 5,000 กิโลนะครับผมและทุกๆการเช็คระยะนะครับก็จะเป็น 5,000 กิโลต่อไปนั่นเองนะครับผมสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนในทุกการเช็คระยะนั่นก็คือตัวน้ำมันเครื่องและแหวนรองน้ำมันเครื่องนะครับส่วนเช็คใหญ่นะครับก็จะเป็น 10,000 กิโลสิ่งที่จะเพิ่มเติมเข้ามานะครับจะเป็นน้ำมันเฟืองท้ายไส้กรองน้ำมันเครื่องสายพานและหัวเทียนนั่นเองครับผม และศูนย์บริการallRideของเรานะครับเป็นศูนย์บริการมาตรฐานที่ทุกท่านเนี่ยสามารถนำรถ V200 และ X300 ของทุกท่านมาให้เราช่วยดูแลได้เลยนะครับผมในทุกการเช็คระยะของเรานะครับผมจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยให้คำแนะนำนะครับผมและตรวจสอบในจุดที่มีการเสื่อมสภาพนะครับผมจุดไหนที่หมดสภาพจากการใช้งานแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำให้ทำการเปลี่ยนเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนั่นเองครับผมและเพื่อนๆนะครับผมไม่ว่าจะออกรถที่สาขาไหนมาก็ตามนะครับผม Lambretta allRide ของเราก็พร้อมดูแลทุกท่านอย่างแน่นอนครับ โดยศูนย์บริการของเรามีทั้งหมดด้วยกัน 4 สาขานะครับผมไม่ว่าจะเป็นรามคำแหง วัชรพล ลาดพร้าว และแจ้งวัฒนะนั่นเองครับผมสำหรับครั้งหน้านะครับ เราจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆ มาฝากทุกท่านอีกนะครับ ผมติดตามได้นะครับ ที่เพจ Lambretta allRide ให้ดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ